อ่ะ ไปครับเพื่อนๆหลังจาก อาทิตย์ที่แล้ว ได้ไปลองขับมา ครั้งแรกรอบแรกก็สเปะสปะ นิดหน่อย เดี๋ยวอาทิตย์นี้ จะมาลองกันอีกทีนึงครับผม ว่า จะดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า <laughs> ก็ลองดูเพื่อนๆอันนี้ครับ แอปตัวนี้ครับ Bolt Driver ตอนนี้ ผมอยู่แถวแถว แถวแถว อะไรอะครับแถวหนองแขมแถวบ้านผม ก็ ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีคนเรียกนะครับ ก็ต้องลอง วิ่งเข้าไปแถว ในเมืองดูครับเพื่อนๆ อ่ะไปครับลุยกัน ไปเพื่อนๆยังไม่ถึงไหนเลย แวะเซเว่นก่อนละ <laughs> หากาแฟกินก่อน เอ้ยยังไม่ได้ผู้โดยสารเลย มันเงียบๆหรือเปล่าเนาะ วันนี้ หรือว่าจะกลับบ้านกันหมดแล้ว อืม โอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ วันนี้อากาศดูขมุกขมัวยังไงไม่รู้ครับ อากาศ เหมือนมีหมอกเลยหมอกหรือว่าฝุ่นก็ไม่รู้ อ่ะไปครับวิ่งไป แถวนี้ไม่น่าจะมีคนหรอก โอเคครับลุยกัน เอ้ยเส้นนี้ ไม่มีคนเลย อ๋อจะบอกว่าไม่มีคนไม่ได้ครับไม่มีคนเรียกรถก็คนยืนอยู่เต็มข้างทางเลย <laughs> ขับแท็กซี่นั้นจะได้คนอยู่นะ เส้นเพชรเกษมผมวิ่งก็ ถ้าเลยช่วงเดอะมอลล์ ท่าพระมานี่ก็ ถ้าวิ่งชะลอชะลอก็ถ้าจังหวะดีก็มีได้คนอยู่นะครับ แต่ผมเคยขับแกร็บก็ถ้าจะได้ก็แถว ซอยสุขุมวิทสี่สิบแปดแล้วก็ เรื่อยมาก็ก็พอได้เรื่อยๆแต่แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ไอแอปตัวนี้ครับ Bolt นี่ เงียบสนิทเลย เดี๋ยวลอง ไปจอดดักอยู่แถว บี ที เอส บางหว้าดูครับว่า จะจะมีคนเรียกไหม ปกติถ้าผมขับแก๊ปผมก็ชอบไปจอดดักอยู่แถวนั้นนะครับ บางทีจังหวะดีอาจจะได้ผู้โดยสารไปสนามบิน เพราะว่าแถวนี้ก็มีคอนโดอยู่หลายคอนโดอยู่ครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปลองจอดรอดูสัก สักสิบนาทียี่สิบนาที ถ้าไม่มีก็คงต้องเข้าเมืองแหละครับ อ่ะ ไปต่อครับเพื่อนๆ จากที่ ใช้เวลา รออยู่ แถว ปั๊มปตท บี ที เอส บางหว้าประมาณสัก ยี่สิบ น่าจะราวๆยี่สิบนาทีน่าจะได้ ก็สรุปนะครับ ไม่มีคนเรียก <laughs> ไม่รู้ว่าผม อาจจะดวงไม่ดีก็ได้วันนี้ก็เลย ไม่ได้ผู้โดยสารหรือว่า อาจจะไม่มีคนก็ได้แถวนี้ เอาครับ วิ่งเข้าในเมืองกันครับ โอเคไปกันครับผม มา จุดจอดที่สองของผม จุดหากินแกร็บสมัยแต่ก่อน แถวแถว ตรงข้ามกับ อะไรล่ะคอนโด คอนโดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ เดอะมอลล์ ท่าพระ สมัยก่อนที่ผมเคยขับแกร็บครับ ผมก็ชอบเวลาออกจากบ้านมาถ้า บี ที เอส บางหว้าไม่มีผมก็ชอบมาจอดรอแถวแถวฝั่งตรงข้ามตรงนี้ครับ ดักรอประมาณสักสิบนาที สิบห้านาที ก็ มาลองดูกันครับ ว่า Bolt Driver แถวแถวเนี้ย จะมี คนเรียกไหม โอเคครับ เอ้ยนะตอนนี้นะครับเพื่อนๆเวลา เก้าโมงสิบเก้านาที ตอนนี้ผมอยู่ ดักอยู่แถวแถว เจริญราษฎร์ แถวแถวถนนจันทร์เจริญราษฎร์ครับผม ก็เมื่อเช้าที่ไปจอดอยู่แถวแถว คอนโดตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระนะครับก็ไม่มีคนเรียกครับ ผมก็เลยลองวิ่งมาแถวถนนจันทร์ อันนี้ก็ จอดจอด ดูดูแล้วก็น่าจะใช้เวลาราวๆสัก สิบถึงยี่สิบนาทีน่าจะได้แล้วครับแต่ก็ยัง เงียบเชียบอยู่เลยครับแล้วก็ แอปก็ขึ้น สีเขียวไปหมดเลยครับสงสัยวันนี้จะไม่มีคน สงสัยวันนี้เราคงน่าจะฟาวแล้วมั้งครับ ก็เดี๋ยวรอดูสักพักครับนะถ้า ไม่มีคนก็ ก็คงต้องกลับบ้านนะครับเพราะว่าวันนี้คงไม่ work โอเคครับ อ้าว มาแล้วครับผู้โดยสารเจ้าแรกของเรา ไปที่ไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย ไปรับแถวแถว น่าจะถนนอะไรเนี่ย ขับไปด้วยดูแอปไปด้วยนี่ก็สับสนเนี่ย ซอยสีลมสิบสาม ซอยสีลมสิบห้าครับผม ไม่รู้ว่าหมดผิดหรือเปล่านะครับก็ต้องลองไปดู บางทีก็ เวลาลูกค้าปักหมุดนะครับบางที
ซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนนราธิวาสราชนครินทร์
บางทีลูกค้าปักหมุดแล้วอยู่แบบ อยู่หลังคอนโดครับบางทีอาจจะไปติดอีกที่หนึ่งครับผมเคยพลาดแล้วเหมือนกัน ลูกค้าปักหมุดอยู่หลังคอนโดไปไปก็ไปตกหลังคอนโดแต่ความจริงตัวลูกค้าอยู่ในคอนโด
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนนราธิวาส
บางทีหมุดมันก็จะเป็นเพี้ยนหน่อยครับเพื่อนๆ เอาครับมาแล้วครับลูกค้าเจ้าแรกแล้ว ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยเพื่อนๆ เจ้าแรกประเดิม เก้าสิบหกบาท เก้าสิบหกบาทกับระยะทางสิบกิโล ก็ถูกอยู่แล้วครับเพื่อนๆถ้าพูดถึงว่ามันถูกอะนะ แต่ ทำไงได้เนาะอืม ก็ทางเลือกก็คงมีอยู่แค่นี้ ไปครับไปกันต่อเลย ขยับก่อนครับเพื่อนๆจอดรออยู่ตรงหน้า ศูนย์สิริกิติ์นะครับ แถวแถวฝั่งตรงข้ามสุขุมวิทซอยสิบหก ก็ หลังจากส่งลูกค้าเจ้าแรก แถวสุขุมวิทซอยสิบสาม รอประมาณสัก สิบยี่สิบเอ้ยน่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งครับเพื่อนๆยังไม่มีงานเรียก ต่อเนื่องเลยครับคนที่สอง วันนี้ดูเงียบๆครับ แอปก็ไม่มีขึ้นสีอะไรด้วยสีเขียวปีเลย เออนะลองขยับดูครับเผื่อ เผื่อจะดีขึ้นโอเคครับ อ่าไปครับเพื่อนๆ
สายราชพระราม
ลูกค้าเจ้าที่สอง เอ้ยผมก็ พยายามจะดูจุดหมายปลายทางที่ลูกค้าจะไปเห็นเพื่อนๆบอกว่า แอปมันสามารถดูได้จุดหมายปลายทางลูกค้าจะไปที่ไหน แต่ทำไม ผมหาไม่เจอวะเนี่ยดูตรงไหนวะ เอาครับไม่เป็นไรครับ ไปไหนก็ไป ขอให้ได้คน ขอให้ได้คนนะไปไหนก็ไป รถก็ไม่ได้ติดเท่าไหร่วันนี้สบายๆชิวๆ ไปครับ รับลูกค้ากัน อ่ะเพื่อนๆพักกินข้าว เที่ยง ตอนนี้เวลา บ่ายโมง สิบสามนาที ตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผมวิ่งมานะครับวันนี้ เพิ่งได้ผู้โดยสารไป สามเจ้า ได้มา สองร้อยห้าสิบหกบาท เงียบมากครับเพื่อนวันนี้ ผมว่า จะเข้าบ้านแล้วครับ อืมไม่ไหวครับวันนี้ เงียบมากเลย กลับไปอยู่กับครอบครัวดีกว่าครับไม่ไหวแล้วถ้าเป็นแบบนี้ น่าจะ คนน่าจะกลับบ้านกันเยอะหรือไม่ก็คนอาจจะยังไม่ ไม่เที่ยวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม ไม่ดีเลยครับวันนี้ ไปครับ อ่ะ ลองขับไปเรื่อยๆเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่แถว ถนนนราธิวาสมุ่งหน้า สาทร ก็เมื่อกี้ก็ไปกินข้าวอยู่แถวสวนพลูครับตลาดพลูสวนพลู ก็จอด เกือบ น่าจะครึ่งชั่วโมงได้จะได้อยู่ครับก็ สรุปวันนี้นะครับผมว่า เงียบมากเลยครับ ไม่ไม่ ไม่ไหวเลยไม่ work เลยแต่น้ำมันไปสามร้อย <laughs> ได้มาสองร้อยกว่าบาท <laughs> ยอมแพ้แล้วครับเพื่อนๆเข้าบ้านแล้วครับไม่ไหวครับวันนี้ กลับไปอยู่กับลูกกับเมียดีกว่าครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆก็ มาลองให้รู้เป็นประสบการณ์ บางอย่างมันก็ต้องลองนะ โอเคครับเพื่อนๆวันวันนี้ก็ ขอพอแต่เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยววิ่งเรื่อยๆครับระหว่างทางกลับบ้านเผื่อจะฟลุก ได้สักงาน โอเคครับ กำลังจะวิ่งกลับบ้านครับเพื่อนๆนี่งานเด้งเข้ามาที่เดิม แถวแถวสวนพลูนี่แหละครับ จอดอยู่ตั้งนานก็ไม่เรียก พอจะกลับบ้านเท่านั้นนะครับเรียกเลย <laughs> สงสัยยังไม่อยากให้กลับบ้าน เอาครับไม่เป็นไร ก็ ในเมื่อมีงานเข้ามาก็ก็ไปต่อครับกลับต่อ ส่งลูกค้าเจ้าที่ห้าครับเพื่อนๆงานไหล สงสัยไม่ได้กลับบ้านแล้วงานนี้ แถวเดอะมอลล์ท่าพระครับวนไป แต่ราคานี่ กระจุกกระจิงมากเลยเพื่อนๆโอเคครับไม่เป็นไรครับ อ่ะ ส่งลูกค้า เจ้าที่หก อ่ะ ก็ไหลเรื่อยๆพี่เพื่อนพอตอนเย็นก็ไหลไปเรื่อย แต่ว่าผมคง คงได้เข้าบ้านจริงๆก็แหละคราวนี้เพราะว่าสามโมงละ ได้มาสี่ร้อยกว่าบาท <laughs> พอได้เข้าบ้านหักค่าน้ำมันแล้ว ร้อยกว่าบาท ก็ นิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าน้ำมันก็ไม่หมดถังครับน้ำมันก็ยังเหลืออยู่ ถ้าจะคิดว่า เราเติมน้ำมันสามร้อยแล้ววิ่ง หมดทั้งสามร้อยก็คงไม่น่าจะใช่ น่าจะวิ่งหมดไปราวๆสัก สองร้อยน่าจะได้อยู่มั้ง เพราะไม่รู้ว่า คำนวณยังไงแต่วิ่งไปประมาณสัก ห้าสิบกว่ากิโลได้ โอเคครับ เข้าบ้านแล้วครับเพื่อนๆ จากเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามาถึงบ้านนะครับเพื่อนๆไม่มีใครเรียกเลย ก็ตอนนี้ เวลาสามโมง สามสิบเจ็ดนาที ถึงบ้านแล้วครับก็ไม่เป็นไรครับเพื่อน วันนี้ก็ถือว่า ไม่ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับ สรุปยอดนะครับวันนี้ ใช้เวลาวิ่งไปทั้งหมด ผมออกจากบ้านประมาณสักแปดโมงน่าจะได้ครับตอนนี้สามโมงสี่สิบ ก็น่าจะราวๆสัก กี่โมงกี่ชั่วโมงอะ ประมาณห้าชั่วโมงหกชั่วโมงน่าจะได้มั้ง ได้มาทั้งหมด เนี่ยครับเพื่อนๆสี่ร้อยแปดสิบห้าบาท ยกเลิกไปหนึ่งงานครับ แต่วันนี้ ผมว่ามัน เงียบๆครับผมลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็หักลบค่าน้ำมันไปสามร้อย ก็เท่ากับว่าได้เข้าบ้านประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท อ่ะก็ยังดีครับเพื่อนๆถือว่า เป็นค่าขนมให้ลูกๆไป โอเคครับพักผ่อนแล้วครับสวัสดีครับ